เฮ้ยน้องสาวน้องสาวไปกับพี่ไปน้องเราก็พาน้องสาวเขาไปเติมน้ำมันที่ปั๊มปตทนะครับผมแล้วจากนั้นเราก็ทำการไปกินเหล้าที่ร้านเบียร์ที่เดิมนะครับผมแล้วเราก็ไปยืนกันอยู่ตรงที่ โต๊ะริมนะครับ <laughs> พอมาถึงตรงนี้นะครับเราก็ทำการซิ่งรถสปอร์ตแล้วก็เหยียบตีนผีนะครับผมไปทำการฟาร์มตรงที่แครอทแล้วก็กล้วยนะครับผมก่อนที่เราจะฟาร์มเราก็ต้องทำการฝากรถกันไว้ก่อนนะครับ พอเราแบบฟาร์มไปตรงแครอทแล้วก็กล้วยแล้วก็เอามา process เสร็จแล้วนะครับผมเราก็ทำการขับรถไปฟาร์มอย่างที่ต่อไปนะภารกิจในวันนี้นะครับเราก็ต้องทำการหาเงินให้ได้1 ล้านบาทนะครับ คือพี่ตั้งเป้าหมายไว้วันนี้นะครับ Process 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 น้องๆก็ไม่ต้องตกใจกับเสียงพี่นะครับ ไม่อยากให้คลิปมันเงียบเกินไง จากนั้นนะครับพี่ก็ทำการมาเบิกรถตรงที่เก็บรถของพี่นะครับผมแล้วก็ทำการขับรถเพื่อเข้าไปยังในเมืองนะก็คือเราจะไปทำการขายของกันนะครับก็คือพี่ฟาร์มแค่นี้แหละคือมันมีฟาร์มมากกว่านี้แต่กูไม่ฟาร์มไงกูจะขายของ
ชนทำไมวะชนทำไมวะ
จากนั้นเราก็ขับรถเข้าไปเพื่อทำการขายของนะครับผมตรงนี้ก็คือที่ขายสตรอเบอรี่นะครับ ตรงนี้เราก็ขายสตรอเบอรี่ไปครับแล้วก็ได้ตังค์มา 30,000 บาทโอ้โห วันนี้มันเป็นช่วงคูณ2นะครับคือคลิปที่พี่อัดวันนี้ก็คือวันพุธนะช่วงวันพุธมันจะเป็นช่วงฟาร์มคูณ2นะครับเราก็มาทำการขายแครอทกันต่อเลยได้เงินมา 30,000 บาทโอ้โหโคตรเยอะ จากนั้นนะครับพี่ก็ทำการวิ่งไปขายเนื้อนะครับ <laughs> เนื้อหมูนะเว้ยไม่ใช่เนื้อไอ้นั่นอ่ะ <laughs> ของพี่ก็ขายเนื้อหมูเสร็จนะครับพอขายเนื้อหมูเสร็จเราก็ทำการขับรถเพื่อไปทำการขาย banana <laughs> ขาย banana นะครับได้เงินมา 30,000 บาทโอ้โหโคตรเยอะครับน้องๆ โอเคครับพอมาถึงช่วงนี้นะครับเราจะไม่ค่อยได้ยินเสียงในเกมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพี่เปิดเพลงนะครับน้องๆอยากได้ยินเพลงพี่ไหมเดี๋ยวพี่เปิดให้ฟังเว้ย
แน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงล็อกแน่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 
จากนั้นนะครับเราก็มาเติมน้ำมันอยู่ในปั๊มกัน ชิวๆนะครับเข้าปั๊มอย่าเล่นโทรศัพท์นะจ๊ะเด็กๆเดี๋ยวปั๊มระเบิดนะจากนั้นเราก็เปลี่ยนเส้นทางในการฟาร์มของเรานะครับคือตอนปกติเราจะฟาร์มแบบวนจากหน้าเมืองอ้อมมาทางนี้ใช่ไหมแต่รอบนี้ครับเราเปลี่ยนครับเราทวนเข็มนาฬิกานะครับผมก็คือทำการขับตั้งแต่ฝั่งซ้ายมือเพื่อไปทางขวามือเพื่ออ้อมมานะครับใครไม่เข้าใจก็ดูคลิปได้นะจากนั้นพี่ก็จะทำการแบบแวะพักแป๊บนึงนะก็คือแวะแบบซ่อมรถแล้วก็กินอาหารก่อนนะครับเพราะว่าอาหารของเราเหลือน้อยมากนะครับแง้ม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 อร่อยเว้ยอร่อยพอเรากินอาหารเสร็จนะครับเราก็รอรถซ่อมเสร็จด้วยนะครับผมตอนนี้เด็กมันก็กำลังแบบเช็คสภาพรถเราอยู่นะตอนนี้รถเราก็ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดูดิหลอดไอ้นี่เต็มเลยจากนั้นเราก็ขับรถกันไปต่อนะครับเพื่อไปทำการฟาร์มที่ต้นไม้นะครับผมแล้วเราก็ทำการขับรถชนไอ้ตรงเนี้ยไปอ่ะน้องๆคนไหนที่เล่นแบบ GTA มานะครับแล้วใครชอบชนในตรงนี้นะครับคอมเมนต์กันมาบอกได้นะครับพี่ชอบชนมากเลยเวลาขับรถมาผ่านทางนี้ทีไรอ่ะชนทุกทีเว้ยไอ้ตรงคุกอ่ะพอเรามาถึงนะครับเราก็ทำการฝากรถไว้กับ NPC ที่เฝ้าอยู่ตรงนี้นะแล้วเราก็ทำการตัดต้นไม้กันแบบมาราธอนกันไปนะครับรอบนี้จะไม่ได้ยินเสียงตอนฟาร์มนะครับเพราะว่าพี่เปิดเพลงนะจากนั้นเราก็ทำการขับรถเพื่อจะไปทำการ process ต้นไม้กันนะครับผมก็คือเราต้องมาจอดรถไว้ที่นี่แล้วก็ไปทำการ process นะครับผมพอวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับพี่ก็แบบเกิดอาการโง่นะครับไอ้เหี้ยผ่านช่องนี้ไม่ได้กูเลยกระโดดแล้วก็ไป process ต้นไม้ตรงตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้นะฮะเวลาที่เรารอนานที่สุดในชีวิตนะครับไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราแบบเกิดมาหรือเข้าแถวเคารพธงชาตินะครับแต่เป็นช่วงเวลาในการ process นั่นเอง จากนั้นนะครับพี่ก็ทำการวิ่งแบบยังกับคนเหล็กนะครับผมข้ามสิ่งกีดขวางแล้วก็ลงมาเบิกรถข้างล่างนะครับก็คือก่อนแล้วเนี่ยพี่ได้ลงมาเก็บรถข้างล่างแล้วก็คือรถมันจะทำการลบไงพี่เลยเอารถมาแล้วเราก็ทำการเหินไปครับผม โคตรเท่พอเราลงมาถึงพื้นดินอย่างปลอดภัยแล้วนะครับเราก็ทำการวิ่งไปทำการเก็บปูนะครับผมตรงที่ริมทะเลนั่นเองก็เก็บปูเป็นอะไรที่เก็บโคตรไวนะครับพี่ชอบมากๆเลยแต่มันไม่มีที่ process ตรงนี้ครับเราต้องไป process ในเมืองนะที่เลยไปทำการฟาร์มส้มต่อนะครับแล้วเราค่อยไป process ในเมืองนะครับผมแล้วก็เก็บส้มมันไปแบบมาราธอนนะฮะเก็บส้มนี่เราจะเห็นบ่อยนะครับเพราะว่าส้มเป็นอะไรที่เก็บค่อนข้างง่ายเพราะว่าที่ process มันอยู่ใกล้มากนะครับผมพอเก็บเสร็จเราก็ทำการ process ส้มกันต่อเลยนะครับผมคือแบบไม่ให้มันเป็นการรอรีอะไรเลยและอย่างที่พี่บอกครับการ process เป็นอะไรที่โคตรนานนะจากนั้นเราก็ทำการเดินไปเก็บสตรอเบอรี่กันต่อนะครับผมพี่ก็ว่าการเก็บของแถวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับเพราะว่าที่โพกับที่เก็บมันอยู่ใกล้กันมากๆเลยครับผมเราไม่ต้องเบิกรถแล้ววิ่งกันไปนะมันเป็นอะไรที่สะดวกสบายพอสมควรเว้ยจากนั้นนะครับเราก็ไปทำการเบิกรถกับ NPC หน้าโง่ตัวนี้นะครับผมพอเบิกรถมาปุ๊บเราก็สตาร์ทรถแล้วก็ใส่เกียร์หมาขับกันไปเลยพอเราขับรถมาได้ระยะหนึ่งนะครับผมพี่ก็เพิ่งรู้ว่าน้ำมันของเราใกล้หมดเราเลยแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มเชลกันไปนะครับผมก็คือนอกเมืองคือปั๊มเชลนะส่วนในเมืองมันคือปั๊มปตทนะครับน้องๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมปั๊มมันไม่เหมือนกันนะพอเราเติมน้ำมันเสร็จนะครับผมเราก็ทำการซิ่งรถสปอร์ตแล้วก็เหยียบตีนผีไปฟาร์มแครอทแล้วก็ฟาร์ม banana ต่อนะครับผม แล้วก็เก็บแครอทกันแบบมาราธอนไปนะครับผมก็ตามหลักสูตรเดิมครับผมฟาร์มฟาร์มไปครับผมก็คือรอบนี้เราเริ่มฟาร์มจากท้ายเมืองไงมันอาจจะงงๆไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ไปทำการตีต้น banana กันต่อนะครับผม เออมันกูเรียกว่า banana วะก็ไม่เป็นไรครับเราก็เก็บ banana กันไปนะครับผม แล้วก็เก็บเป็นแบบมาราธอนไปนะครับพอเราเก็บเสร็จเราก็ทำการไป process นะครับผมเราจะเริ่มจาก process แครอทก่อนนะครับผมแล้วค่อยไป process เป็น banana นะพอเรา process ไปเรื่อยๆนะครับผมหน้าจอของพี่ก็ดำนะครับน้องๆไม่ต้องตกใจนะครับว่ามันเกิดจากอะไรคือมันเกิดจากที่พี่นั้นลืมกินเบียร์ครับคือเบียร์กูหมดอะต้องเติมครับของหมดของหมดเราต้องเติมครับผมเราก็เลยขับรถไปที่ร้านเบียร์แล้วก็มากินเบียร์นะครับผมแล้วก็ซื้อเบียร์เป็นแพ็กเกจเริ่มต้นนะเพราะว่าตังค์เราไม่ค่อยมีนะแล้วเราก็ชมบรรยากาศกินไปนะกึบแม่น้องบ้าวสักกึบแม่ ตอนนี้นะครับพี่ก็ทำการกินแบบเบียร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ออกมาขึ้นรถของเรานะแล้วเราก็ทำการจะขับรถไปที่บ้านปูนะครับเราไม่ได้จะไปแบบทำไม่ดีไม่ร้ายนะฮะเราแค่จะไปแบบ process ปูนะครับผม คือเรามาบ้านไมเคิลนะครับเราก็ต้องมา process ปูนะครับผมมันก็ไม่เหมือนในเซิร์ฟพวก boxing อะไรอย่างนี้นะครับที่มาบ้านปูเราจะแบบ <coughs> อะไรอย่างนี้นะฮะ เราเป็นคนดีนะครับจากนั้นนะครับเราก็ขับรถกันไปเพื่อจะไปทำการขายของกันนั่นเองก็ตอนนี้ process อะไรเรียบร้อยนะก็เลยแวะเติมน้ำมันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทำอย่างแรกที่เราจะไปขายก็คือขายปูนะครับผมก็มาขายกันตรงนี้เลยนะเราก็ทำการหาที่จอดแล้วก็วิ่งลงไปนะครับผมไปขายของนะก็ขายได้เงินมาพอสมควรเลยแล้วเราก็ไปขายของที่ต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมที่ต่อไปที่เราจะทำการมาขายก็คือต้นไม้นะครับผมแล้วก็ทำการขายต้นไม้ไปได้เงินมาก็ 30,000นะครับก็เยอะพอสมควรเลยนะครับ เราก็ขับรถไปขายของอย่างที่ต่อไปเลยครับผมที่ต่อไปที่เราจะทำการไปขายก็คือส้มนะครับผมทางไปส้มมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องลงไปจากถนนนะแล้วก็ลัดเลาะหน่อยเราก็ต้องลงรถไปขายนะครับผมรอบนี้ก็ขายได้เงินมาก็เท่าเดิมครับผม 30,000 แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับผมก่อนไปฝากนะครับพี่ก็เลยจะทำการไปขายของให้หมดก่อนอันนี้แล้วก็มาขายเป็นแครอทนะครับผมตรงนี้ขายเป็นแครอทก็ได้เงินมา 30,000นะครับรวมๆแล้วก็ได้มาเกือบแสนนะครับน้องๆแล้วก็มาขายของที่สุดท้ายนะครับผมตรงนี้ก็คือสตรอเบอรี่นั่นเอง ก็ขายได้มารอบนี้เราก็ได้เงินมาประมาณ 120,000นะครับโอ้ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับก่อนไปแล้วก็แวะกินอาหารหน่อยละกันตรงนี้นะครับผมก็ซื้ออาหารแบบเก็บเอาไว้แบบตุนเอาไว้นะครับผมก็ดูหลอดอาหารของพี่เหลืออยู่ครึ่งนึงใช่ไหมแล้วก็ต้องซื้ออาหารเก็บไว้ครับแล้วก็ทำการขับรถไปกาลาดนะครับผมเพื่อจะไปทำการอาบน้ำก่อน เราก็ต้องชำระล้างร่างกายของเรานะครับให้มันเกิดอาการบริสุทธิ์นะแล้วในห้องน้ำมันมีคนอยู่ด้วยเยอะแล้วกูแก้ผ้าอาบไม่เป็นไรครับผู้ชายอาบด้วยกันได้เนาะเราไม่ทำอะไรอยู่แล้วพี่ไม่เก็บสบู่อยู่แล้วครับน้องเราก็ถูสบู่ไปพออาบเสร็จพี่ก็ฝากตังอะไรเรียบร้อยนะครับเลยขับรถกันไปเพื่อไปฟาร์มกันที่ต่อไปนะครับผมก็เราแบบทำแบบมาราธอนเลยนะแล้วพี่ก็ได้แบบไปรับ quest มาด้วยหน่อยนึงอ่ะเห็นไหมน้องๆตรงมุมซ้ายมือของพี่อ่ะพี่ก็แบบจะฟาร์มไปด้วยทำ quest ไปด้วยครับคือเวลามันเหลือไง แล้วก็เลยมาเริ่มที่แครอทก่อนเลยครับผมก็ทำการเก็บแครอทกันแบบเดิมไปนะผมแบบมาราธอนเรื่อยๆไป คือวันนี้จะวนวัฏจักรเดิมครับผมแบบเก็บแครอทอะไรพวกนี้นะครับไอ้ตรงแครอทกับกล้วยพวกนี้พี่ว่ามันเป็นอะไรที่ฟาร์มง่ายสุดแหละเพราะว่ามันเป็นที่ที่ใกล้แล้วมันอยู่ใกล้กันครับผมซึ่งฟาร์มสองที่นี้ก็ได้เงินประมาณ 60,000 กว่าบาทนะครับผมถ้าเป็นคูณ2นะแต่ถ้าเกิดเป็นคูณ1มันจะได้น้อยหน่อยนะพี่ก็ขออนุญาตไปทำ quest ทำอะไรให้เสร็จก่อนนะครับผมโอเคครับน้องๆ โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ garage ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมเป็น garage ที่เป็นเหมือนแบบหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้นะคือมันเป็นวงกลมแล้วก็มีอะไรแทงขึ้นนะครับ <laughs> พี่ก็ไม่รู้นะครับพี่ก็เลยทำการขับรถไปนะรอบนี้จะเป็นรอบฟาร์มรอบสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมน้องๆน้องๆคนไหนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะ เราจะมาฟาร์มเป็นรอบสุดท้ายแล้วเราก็เริ่มที่เดิมครับผมฟาร์มแครอทอะไรของเราเหมือนเดิมฝากรถเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมหมดทุกอย่างครับผมก็เก็บแครอทกันไปแบบมาราธอนเหมือนเดิมครับผมพอแบบเราเก็บแครอทอะไรแบบมาราธอนเสร็จนะฮะ แล้วก็ไปทำการฟาร์มต้นกล้วยต่อครับผมก็แบบมาราธอนน่ะไม่ต้องสนใจอะไรเลยครับน้องๆแล้วก็เก็บต้นกล้วยกันไปแบบมาราธอนเหมือนเดิมนะครับผมพอเก็บเสร็จก็ไป process ตามวัฏจักรที่เราทำกันมานะครับผม process ก็เป็นอะไรที่กินเวลาชีวิตสุดๆไปเลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะนานนะพอเรา process กล้วยเสร็จแล้วก็มา process แครอทต่อนะครับผมก็ทำแบบมาราธอนไปกินเวลาชีวิตไปเกือบแบบหลายนาทีเลยจากนั้นนะครับผมเราก็ขับรถเข้าเมืองเลยคือพี่ไม่ไปฟาร์มต่อแล้วนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้เราถึงเป้าหมายของเราแล้วเว้ยเงินของเราถึงล้านแล้วถ้าเท่าที่พี่คำนวณเอาไว้นะครับผมคือขายรอบนี้60,000แล้วได้เงินแบบเป็นล้านแล้วครับน้องๆแล้วก็มาขายของเลยครับผมขายเป็นแครอทเป็นอันดับแรกนะฮะ ก็ขายไปได้เงินมา 30,000 อยู่แล้วครับผมจากนั้นเราก็ขับรถกันไปนะเพื่อไปทำการขาย banana ขายกล้วยนะครับผมมันเป็นสิ่งที่เราต้องขายอยู่แล้วครับแล้วก็ขับไปขายนะพอมาถึงนะครับผมเราก็หาที่จอดแล้วก็ทำการแบบลงไปขายของนะครับเพราะว่าตรงนี้แบบมีคนขายอยู่ไงไม่กล้าแบบขับรถเข้าไปขายเลยแล้วก็ขายเสร็จนะครับผมแล้วก็ขับไปที่ธนาคารกันนะฮะเพราะว่ารอบนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วเราก็หมดอะไรตายอย่างแล้วผมไม่มีอะไรที่เราต้องใช้แล้วเราก็ทำการเอาเงินของเราทั้งหมดนะครับที่เก็บมาได้ทั้งชีวิตอะไอ้เหี้ยไปทำการฝากธนาคารนะครับผมก็มาดูกันนะครับผมว่าเงินของเราจะมีเท่าไหร่นะดูครับน้องๆคอยดูครับเดี๋ยวพี่เปิดโทรศัพท์ให้ดูนะนี่ครับดูในบัญชีพี่ครับเป็นล้านครับน้องๆ